สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูหมกปลาแดก หรือปลาร้าครับ ทำโดย เชฟมาจากมาเล ทำปลาร้า ปลาแดกหมก <laughs> ทักทายครับทักทายเป็นภาษา
สวัสดีค่ะ你好你好今天我们要做的东西是你们知道吗？你们明白吗？รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำหมกปลาร้าหมกปลาแดก ค่ะหมกปลาแดกภาษาจีนเขาไม่มีปลาแดกค่ะมีแต่เราพูดเองคือ วันนี้จะมาทำ我们就要做这个是ค่ะบูดูตัว不是有什么东西啊？我不明白这个是叫什么名啊？啊，那个叫什么啊？你辣椒ค่ะ有辣椒，还有葱，还有什么来的？我不明白这个他做什么我不知道，我不明白。 <laughs> 我知道这个是辣椒，还有鱼，鱼泰国叫ปลาค่ะปลาแต่ว่าปลาแดก ภาษาจีนไม่มีค่ะไม่รู้พูดอะไร我叫这个鱼หามยี หามยีค่ะหามยีฮะ我不会叫那个泰国有马来西亚这个คนจีนไม่มีค่ะ <laughs> 我叫这个บูดูตัว
เดี๋ยวจะมาดู
โอเคไหม
เครื่องปรุงกันเลยครับมีอะไรบ้างครับ
โอเคค่ะ 我们去那เป็นโจสุกนะคะทำสุกค่ะโอเค บ๊ายบาย
เดี๋ยวดูก่อนมีหอม มีสะระแหน่ มีแมงลัก มีใบมะกรูด
你自己讲我不明白，是你们叫什么？
มีมะเขือ พวงตะไคร้ มะเขือเทศหนึ่งลูก แล้วก็ผักแพรว พริกอ๋อครับ
辣椒โอเคไหมโอเค let's go
แนะนำ ชาวต่างชาติกดไลค์กดแชร์หน่อย
Thank you very much 谢谢你们是来进来看我们两个人，我不会讲 OK，拜拜。
เดี๋ยวหมกเสร็จแล้วเราจะตัดมาที่ตอนเสร็จเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการดูครับ โปรดติดตามต่อครับ ยังไม่จบครับ เดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ตอนเวลาสุกครับ
可以了。
ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ เนี่ยครับ หน้าตาออกมาแล้วครับ หมกปลาร้า เนี่ยครับ หน้าตา น่ากิน น่าอร่อย มีแกงเขียวหวานไก่ด้วย
ดูลูกชายก็พอลูกชาย
มีนึ่งไก่ โอ
不要玩，
้ อันนี้ น้องหมาครับ
多姐，
น้องหมา
点ไหม เตรียม
น้องหมาหิว
มั้ง เตรียม
หิวเขาอยากกินข้าว ให้ไปก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก่อน
เตรียม โต๊ะ โจเจ
จะกินมือหิวมาก
เตรียม
นี่ครับ โอ้ย หน้าตาหมกปลาร้าครับ
来来来，现在可以吃了，我们做熟了，你看
หมกปลาร้า กับข้าววันนี้ครับ
很多东西是这个是咸鱼，还有这个是鸡，หมกไก่还有
แซมซ่าน อย่าดื้อ
แกงเขียวหวานค่ะ
กินอะไรครับ ลองนี่
มาค่ะ来来我们吃了，肚子饿了，肚子饿了，
ให้เชฟ กินก่อน
肚子饿了，可以吃了，OK。
ลองหมกปลาแดกนี่
โอ้ไม่เอาค่ะ ไม่เอา
กินไม่เป็นครับ โอ้ย
ไม่เอาค่ะ
นี่นึ่งไก่
หามยี
เดี๋ยววันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
这个叫咸鱼。
ฝากกดไลค์กดแชร์
拜拜。
Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ จะได้ทำคลิปต่อไปครับ
再见再见再见
สวัสดีครับ
拜拜สวัสดีค่ะ。